ราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอเริ่มที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สองบาทห้าสิบแปดสตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโล ปักธงชัย สองบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สองบาทหกสิบสตางค์ถึง สองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโล หนองบุญมาก สองบาทห้าสิบสตางค์ถึง สองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโล ถึง สองบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโล พิมาย สองบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลจ้ะ ด่านขุนทด สองบาทหกสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโล ขามทะเลซอส สามบาทต่อกิโล ชุมพวง สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโล ต่อกันที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อำเภอเมือง สองบาทสิบแปดสตางค์ถึง สองบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโล ปักธงชัย สองบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโล สีคิ้ว สองบาทสามสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลจ้ะ หนองบุญมาก สองบาทยี่สิบสตางค์ถึง สองบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโล คอนบุรี สองบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโล เสริงสาง สองบาทสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโล พิมาย สองบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลจ้ะ ด่านขุนทด สองบาทสามสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโล ขามทะเลซอส สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโล ชุมพวง สองบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลค่ะ จบข่าว โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย